โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายนะครับเว็บ AW8 นะทุกคน วันนี้เรามากับทุนที่ 4,200 นะครับผมจะเล่นเป็ดเป็นที่ 45 กันแล้วกันครับผม หมุน auto ไปเลยครับผม100 รอบครับผม จัดไปครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ ไปครับจังหวะนี้ มาหรือเปล่า นี่ครับผมเข้ามาที่ free spin กันแล้วกันนะ เราจะเลือกเป็น15ฟรีกับโพล1ครับผม จัดไปเลย มันค่อยได้หลายรอบครับผม ไปครับผม รอบที่2จัดไปครับไม่มา ไปต่อครับ นี่ แล้วก็ตีนะครับผมแบบ ได้รอบเยอะแล้วก็แบบถ้าเราได้แล้วก็จะคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม มาครับผม คูณ3มาแล้วครับผม ไปต่อเลย ต้องเอาคูณเยอะๆไว้ก่อนครับผม ผมเคยเลือก คูณน้อยๆแล้วมันแบบบางทีก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผมนี่มาที่1,000ครับผม ต้องเลือกคูณเยอะไว้ก่อนแล้วก็ หลายๆรอบแล้วก็คูณไปเรื่อยๆ มาที่1,000ครับผมคูณ6มาแล้ว จังหวะนี้คูณ7ได้มาที่ 1,800ครับผมจัดต่อครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไหนไปต่อไม่ได้ก็ไปต่อครับผม รอบรองสุดท้าย มาเลยครับ 2,000 แล้วครับผมคูณ8มาต่อครับผม ไหนมาที่ 2,200 คูณ9เพิ่มนะครับผม รอบสุดท้ายครับผม ไม่ได้นะผมไม่เป็นไรครับผมเราได้มา 2,200 ครับผม โอเคครับผม เราพอเป็นเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับผม เราได้กำไรมาที่ 2,000 นะครับผมกับทุนที่ 4,000 กันแล้วกัน โอเคฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผม